สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามาอยู่กับช่อง Nongbank สี่สิบห้า ในอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นแมปแข่งสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ นี่เวลานับถอยหลังตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ดีนะผมไม่เผลอแล้ว เหมือนคลิปก่อนนะครับ ที่ผมทำคลิปสั้นไปนี่ เวลานับถอยหลัง เวลานับถอยหลังตรงนี้นะครับ ที่ผม ถมแต่ไว้เนี่ย ที่เป็นวงกลมสีขาวๆนะครับ ถ้าผมกดรีเซ็ตการแข่งขันนะมันอาจจะอยู่จุดเริ่มต้นนะครับ ผมก็ไม่ชนะ โอเคจะหมดเวลาแล้ว หนึ่ง หมดเวลา โอเค ช่วงพัก สามสิบ วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เพื่อนๆครับ ช่วงเวลาพัก ไม่ใช่สิ ช่วงพัก สามสิบ วินาทีนะครับ แต่ตอนนี้มันผ่านไป สิบสาม วินาทีแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม โอเค โอเค เตรียม เตรียมคลิก เดี๋ยวรอบนี้ผมจะกดให้ไวนะครับ เริ่ม อ้าว กดผิด เอ้า โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ โอเค
ถ้าไม่ต้องใช้อุบายอะไร ก็ชนะเองได้อยู่แล้ว
ไวมากรอบนี้ แต่มันอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ
ตะเภาทอง
อย่าแต่ต้องหัวค่ะเธอไม่ใช่คน
เจ้ากับข้าต้องตัดขาดกันเพราะเหตุนี้หรือ แม่ตะเภาทอง
ไอ้เข้กับคน อย่างไหนถึงใจกว่ากันวะ เจ้าไม่ต้องตอบโต้ พี่จะเป็นคนปกป้อง และทำทุกอย่าง
นี่โต๊ะผมอยู่นี่เห็นไหม ผมอยู่ที่
ศึกครั้งนี้
สอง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 อะไรนะสองหมื่นหรือสองแสนไม่ใช่สิสองล้านหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว นะ สองแสนสองแสนเก้าหมื่นหกเจ็ดพันหกร้อยเอ้ยเจ็ดพัน มันนับไม่ทันนะครับมันไวหน่อยกิโลนะครับไม่เป็นไร ก็ขึ้นอย่างนี้แหละนะครับ มันก็ขึ้นอย่างนี้แหละนะครับ โอเคครับผม มีเวลานับถอยหลังสี่สิบ ห้าสี่สามสี่สอง มีเวลานับถอยหลังสี่สิบวินะครับโอเคครับผม โอเค โอเคนะครับผมโอเคครับผม โอเค วันนี้ผมไปโรงเรียนสบายดีมากเลยนะครับได้เจอเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเอ้ามาอีกแล้วการจับแบมพิมพ์เนี่ย อะไรเนี่ยโฆษณาไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวข้อง เพื่อน หมดเวลา ช่วงพักสามสิบวินาทีนะครับ รอบนี้ผมจะต้องกดให้ไวให้ไวกว่าเดิมมันอาจจะไม่ไวกว่าเดิมหรอกมันอาจจะลดอีกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมโอเคครับผมโอเคเตรียมคลิกไกลแล้วหก ห้าสี่สามสองหนึ่งเตรียมคลิก รอบนี้ผมจะกดให้ไวๆกว่าเดิมนะครับโอเคครับผม โอเคเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนคนแรกนำไปก่อนเลย มันเพิ่มมานิดนึงนะครับ
เจ้ามันเล็กทำดีขึ้นทุกวัน ถนัดตลอด
เพิ่มมานิดนึงไม่เป็นไรหรอก ได้เท่านี้ได้เท่านี้แหละครับ โหเพื่อนคนนี้ไวมากโหไวกว่าตั้งแต่แรกนะครับ โอ้โหไวกว่าเดิมไวกว่าตั้งแต่แรกแซงผมไปแล้ว นะครับผม แซงผมมาแล้ว อื้อหือไวกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวก็แซงผมอีก เดี๋ยวรอบนี้แหละ ต้องกดให้ไวกว่าเดิม มันอาจจะเท่าเดิมแหละ มันไม่ถึงอันนี้หรอก โอ้ยเพื่อนจะแซงแล้ว อย่าแซงผม
เล่นนะ
โหเพื่อนคนนี้ไวไวมากเลยนะครับ ดูสิ แซงผมไปแล้ว นี่ไวกว่าผม เพื่อนคนนี้อยู่อันดับหนึ่งผมอันดับสองนะครับ
ไม่หายดี
โอเคครับผม
แต่ข้าไม่เป็นอะไรมาก
เวลานับถอยหลังสี่สิบห้าวินะครับ
พวกมันคงทำลายกำลังที่เราสะสมมานานจนหมดแล้ว
โอเคครับ แซงผมไปแล้ว
อีกเวนเลยไอ้
ไม่กี่วิเอง
เวนเวนเฮ้ย
ไวมากเลยนะครับเพื่อนๆคนเนี้ย
เราหลบซ่อนอยู่ใน
ได้รางวัลแน่
แม้จะลำบากแต่พวกมันก็ตามหา
ได้รางวัลแน่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
รอท่านหายเป็นปกติ
ไม่รู้วันนี้ผมจะถึงสี่สิบสิบอ้าว ผมกด reset การแข่งขันอีกแล้ววะ
ดีที่ข้าแข็งแกร่งกว่าเดิม
เฮ้ย
และคราวนี้ข้าก็ไม่บาดเจ็บ
ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องกินไอ้หมอจระเข้ฟื้น
โอ้ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เหมือนคลิปก่อนเลย ตอนแรกผมจะคิดว่าไม่กด reset การแข่ง เอ้ย เดี๋ยวพูดใหม่นะครับ ตอนแรกผมจะไม่กด reset การแข่งขัน แต่เป็นอีกแล้วอะ โอ้ เอาอีกแล้ว เหมือนคลิปก่อนเลย
บาดเจ็บอีก
ไม่เป็นไร
แต่พวกมันตายเกือบ
ผมเผลอกด reset ตัวละครอีกแล้ว เหมือนคลิปก่อนนะครับ
เสียหาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับ
แต่ก็เผ่าพันธุ์เดียว
ไม่เป็นไร
ไม่ควรมีใครต้องมาบาดเจ็บล้ม
โอ้ยกด reset ตัวละครอีกแล้ว ตอนแรกผมจะไม่กดแต่มือผมมันเผลอไปโดน จริงๆผมกำลังจิ้มเวลานับถอยหลังอยู่แต่มันเผลออีกแล้วอะโอเค
ถ้าเจอทางลัดไป มันคงใช้ทางนี้ขึ้นสู่โลกมนุษย์ขอรับ
โอเค คลิก
มีน่า แต่การที่มันหนีหน้าข้า
รอบนี้แหละ ต้องชนะให้ได้
แสดงว่ามันยังบาดเจ็บ
เดี๋ยวก็แพ้อีกรอบหนึ่ง
จากการที่ถูกข้าทำร้ายคราวก่อนไม่น้อย และด้วยสันดานของกุมพิน มันไม่รอให้อาการบาดเจ็บหายเองแน่ ท่านกุมพินน่าจะคิดกินคนเพื่อเพิ่มพลังเหมือนคราวก่อนๆอย่างแน่ เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้หายเร็วที่สุด เจ้าส่งริว
แซงไปอีกแล้วคน
ไปสืบข่าวในเมือง
คนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
หากพบว่ามีการตายอย่าง
โอ้มันไม่ขึ้นอ่ะ
ให้ออกล่ากุมพินได้ทันที
มันขึ้นช้าจัง
ข้ามั่นใจ ว่าพวกมันต้องซ่อนตัวอยู่ไม่ห่างจากคนตายแน่นอน ครับ
ผมเพลออีกแล้ว
ถ้าเจ้ากล้าทำร้ายแม้แต่เผ่าทอง
ไม่ทันอีกแล้วใช่ไหมหรือ
เจ้าจะต้องทรมานยิ่งกว่าตายกุมพิน
โอ้ย เนี่ยผมมาไวมากไม่กี่วิเอง โอ้ไม่กี่นาทีเองนะครับ โอ้โห ไวมาก เดี๋ยวเพื่อนคนนี้ก็แซงอีก ถ้าอยู่อันดับหนึ่งนะ จะได้รางวัลคะแนนรองชนะเลิศ เก่งจังเลย ได้รางวัลแน่นอนนะครับ
ข้ามาหาเจ้าอย่างเปิดเผย ตามที่เจ้าแนะนำแล้ว
แค่วันเดียวเอง ข้ายังไม่ไว้ใจเจ้าหรอก
ทำไมผมช้าแปลกๆเหมือนเมื่อกี้เลยอะ
พวกพ่อค้าเร่เดินทางไปทั่ว
ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นอย่างนี้อยู่แหละ
ต้องดูไปเยอะนะ
ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูเอง
เป็นเป็นอย่างนี้แหละครับ
ข้ามีเวลาทั้งชีวิต
เพื่อนแซงผมไหมนะ
เจ้าอยากรู้ ก็ยอมได้
น่าจะแซงอีกรอบ เพราะเพื่อนเขาไวกว่าผมนะครับ
เจ้าลืมไปแล้วหรือ
เขาอยู่อันดับหนึ่งกับผมโหไวมาก
ว่าข้าผูกจิตไว้กับสร้อย ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับข้า
แบบไวมากเลย ลองลองจ้องตรงนี้ดีนะครับ จ้องดีๆ จะมาแล้วจะมาแล้ว
ใจเจ้า
นี่จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว จ้องให้ดีนะครับ นี่จ้องให้ดี จ้องให้ดี จ้องให้ดีนะครับ ดูดิ จ้องให้ดี นี่จะแซงผมแล้วดิ จ้องดีๆ นี่ไงโหไวมากเลยอ่ะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้ จะจะถึงสิบห้าไหมเนาะใกล้ถึงแล้ว แต่มันไม่ถึงอ่ะ
คนกับจระเข้
เกือบถึงนะครับ เกือบถึงสิบห้าโห
ไม่มีวัน
ถ้ารอบนี้ได้สิบห้านะ โอ้โห ยากมากสิบห้า มันจะยากไปเรื่อยๆนะคะโหสิบห้าสูงสุด นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ จนถึงสิบห้านะครับ โอ้ไวมากเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวรอบนี้ผมเป็นรอบเล่นรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเคครับผม คลิกผมก็ได้คะแนนเท่าเดิมอยู่ ขึ้นมานิดเดียวเอง โอ้โห ไวจังเลยอะ โอ้ก็ได้คะแนนเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวถ้ารอบนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบนึงนะครับ ผมอยากชนะ เพราะคนนี้ชนะอีกแล้วอะโอ้โห เก่งมากเลยอะกิโลน่าจะเยอะนะถึงจะถึงไวอะโอ้โห เก่งจังเลย ไวเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เจ้าทิ้งสร้อยรัตนบาดาล
เหมือนคนวิ่งเร็วนะครับ
ก็เหมือนทิ้งหัวใจของข้า
โอ้โห
ด ข้าไม่มีความหมาย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ใดในใจของเจ้า
แมวเหรอใช่ไหมแมวใช่ไหม มันแปลกๆแฮะน่าจะเป็นแมวแหละอ้าว อ๋อหมุนได้นี่หมุนได้นี่นี่ผมดิฟดิฟดิฟนี่ หมุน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  ไม่หมุนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัวถ้าใครไม่เวียนหัวก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะครับแต่ถ้าใครเวียนหัวก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะครับ เอางี้ดีกว่าถ้าใครไม่ปวดหัวก็คอมเมนต์นะครับแต่ถ้าใครปวดหัวก็กดไลค์นะครับ
ก็มีพี่เลี้ยง
แต่ถ้าใคร
จะไปทำ
ไม่ปวดทั้งสองอย่างเลยก็กดกด subscribe นะครับ
การบ้างเถอะ
โอเค
จะได้เลิกฟุ้งซ่านตามติดฉันเป็นเงาตามตัวเช่นนี้
ตกลงพี่จะไปไหนกันแน่ ทำไมถึงอยู่กับฉันไม่ได้
คลิปนี้ต้องมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ
ฉันจะไปหา
ต้องกดนะ ถ้าผมเห็นนะถ้าผมเห็นกดติดตามเยอะผม ถ้าถ้าถ้าใครกดติดตามช่องผมผมจะรับแอดนะครับรับแอดเป็นเพื่อน
แม่ตะเภาทองสัญญาว่าถ้าฉัน
สำหรับผู้ติดตามเท่านั้นนะครับผู้ติดถ้าไม่มีใครกดติดตามก็ผมจะไม่รับแอดนะครับ แต่ช่องนี้ถ้าใครกดติดตามก็เดี๋ยวผมจะรับแอดนะครับถ้าใครบอกว่าแอดหน่อย เดี๋ยวผมจะรับแอด แต่ถ้าใครไม่กดติดตามนะ ไม่แอดแน่นอน อันนี้ผมพูดจริงนะครับ
ผู้ชายมีเมียหลายคน
มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
แม่พิกุลมาเป็น
เรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่นนะครับ
เลี้ยงดูแม่พิกุลไม่ขาดตก
อันนี้เรื่องส่วนส่วนแต่พูดใหม่นะครับอันนี้เรื่องส่วนตัวนะครับ
ผู้หญิงที่จะมา
โอเค
เมืองของฉัน
โอเคเดี๋ยวรอบนี้เล่นรอบสุดท้ายนะครับ
พี่ว่าแห่งใจนะ พี่จะยกมันเป็นเมียกลางเมืองอย่างนั้นหรือ
ได้คะแนนเท่าเดิมแน่นอนเท่านี้
แม่ตะเภาทองเป็นผู้หญิงที่
ได้คะแนนเดิมแน่นอน
ยกให้เป็นเมียกลาง
อาจจะลดลงหน่อย
เป็นเอกภริยาหนึ่ง ก็ไม่
ว่าแล้วไง ว่าแล้วไงผมว่าแล้วไง
เป็นเมียคนแรกของพี่นะ
มันลดลงอ่ะ
จำเป็นต้องยกย่องให้เป็นเมียกลางเมืองไม่ใช่
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเล่นแมปอื่นมั่ง
แต่โบราณให้สิทธิ์
เคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าแม่พิกุลไม่ยอมฉันจะไม่ทิ้งแม่พิกุลแต่ถ้า
เล่นแมปอื่นมั่งนะครับ เล่นแมปอะไรดีผมมีแมปตั้งเยอะ หลาย เอ้ยมีหลายแมปเลย เยอะแยะหมดเลย แมปอะไรดี map อะไรเนาะ อะไรดีเนาะ map อะไรดีเนาะ map อะไรดีเนาะ ไม่รู้ผมจะเล่น map อะไร เออ map ที่มันไม่มีเพลงถ้า map ไหนมีเพลงมันอาจจะลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ ลิขสิทธิ์นะครับมาลิขสิทธิ์ก็ได้ ถ้าสมมุติไลฟ์สดอะแต่ถ้ามีเพลงขึ้นมามันอาจจะมีคำว่าลิขสิทธิ์ขึ้นมานะครับ ผมเป็นบ่อยมาก ไม่ใช่หลายคลิปนะครับ บางบางคลิปนะครับ คลิปวิดีโอกับไลฟ์สดนะครับ คลิปสั้นคลิปสั้นไม่มีเลยนะครับ คลิปสั้นไม่มี มีแต่คลิปวิดีโอกับไลฟ์สดนะครับ โอเค map อะไรดีเนาะ ไม่รู้ผมจะเล่น map อะไรอ่ะ
ไม่ได้ออกแดดผิวก็ยังคล้ำเสีย
เออ เออ map อะไรเนาะ map อะไรเนาะ
และเปปไทด์ complex
map อะไรดีเนาะ เออ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่น map อะไร
ปัญหาผมขาดร่วงลืมไปได้เลย
map อะไรดี map อะไรดี map อะไรดีเนาะนอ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 
ช่วยบำรุงตั้งแต่คอจรดปลาย
map นี้ก็แล้วกัน
สิบสองเท่า
map สะพานแก้วที่เป็นไปไม่ได้นะครับ obby เกมหมึกนะครับ เกมหมึก
ไม่ต้องแยกให้ยุ่งใหม่บรีสสูตรป้องกันสีตกช่วยกระจัดคราบหนักพร้อมเทคโนโลยี
โอเค
ซักอยู่ง่ายๆได้ใช้เวลากับคนที่รักใหม่บรีสสูตรป้องกันสีตก
อันนี้ผมขออยู่พูดก่อนนะครับ ถ้าถ้าผมพูดไปกระโดดไปมันอาจจะ แพ้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมอยู่พูดก่อนนะครับ ผมต้องการใช้สมาธินะครับ โอเคครับผม
จัดการหลายอย่าง เรื่องลูกงานสามี จริงไหมคะคุณจ้า สูตรที่ทำดื่มแบรนด์ โปรตีนทุกวัน แค่ผิวสวยเปล่ง
อ่า ผมตายอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ
ช่วยบำรุงให้ผมเงางามห้าเท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายอย่างเพชร
เอาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าผมอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกรอบนึงครับ แต่ผมจะอัด map map กับดักคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิป อีกรอบหนึ่งคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลงก่อน เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมก็จะอัด map กับดักคณิตศาสตร์นะครับ ที่ผมเล่นบ่อยๆอ่ะ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nongbank สี่สิบห้า ด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับเพื่อนๆ โอเค บ๊ายบายครับผม